สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกันกับคุณครูตุ้มอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้การนับจำนวนและบอกค่าตัวเลข 1-2 นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ เด็กๆเห็นอะไรในรูปภาพคะ เจ้าช้าง เจ้าช้างสีอะไรเอ่ย สีฟ้าน่ารักมากเลยนะคะ เจ้าช้างตัวนี้ มีจำนวนกี่ตัวเด็กๆนับสิคะ1ตัวใช่ไหมคะ เก่งมากเลย1ตัว แล้วเด็กๆคิดว่า1จะเป็นตัวเลขอะไรดีล่ะ1ก็ต้องเป็นมีค่า1ตัวก็ต้องเป็นตัวเลขเท่ากับเลข1ใช่ไหมคะเรามาดูกันเลยนะคะ ปิ้งปอง ว้าว เจ้าช้าง1ตัว ก็จะเท่ากับจำนวนตัวเลข เท่ากับ1นะคะ มีค่าเท่ากับ1อันนี้คือเลข1อาราบิกเด็กๆพูดตามค่ะ เลข1อาราบิก ยอดเยี่ยมค่ะ ช้าง1ตัวเท่ากับเลข1 1ตัวนะคะมาดูตัวต่อไป ปิ้งปอง อ๋อว้าว ตัวสีม่วงนี่คือ เลข1เหมือนกันนะคะ เด็กๆ ตัวนี้เขาเรียกว่าเขามีชื่อนะคะ เขาชื่อว่าเลข1ไทยเด็กๆพูดตามค่ะ เลข1ไทย ตัวสีแดง เลข1อาราบิก เก่งมากค่ะ และตัวสีม่วง เลข1ไทยโอเค มีช้างทั้งหมด1ตัวนะคะ เก่งมากๆเลย เรามาดูค่าจำนวนตัวต่อไปกันเลยนะคะ วันนี้เดินเข้าป่า เจอใครคะเนี่ย เจ้าสิงโต สิงโตภาษาอังกฤษเรียกว่า lion นะคะ lion ตัวนี้ มีกี่ตัวคะ1ตัว มีเพื่อนหรือเปล่า เด็กๆอยากให้เขามีเพื่อนไหมคะ โอเค อยากให้มีเพื่อนนะคะ ขอเพื่อนหน่อย ปิ้งปอง2ตัวมานับสิว่ามีจำนวนเจ้าสิงโตนี่มีทั้งหมดกี่ตัว1ตัว2ตัว ตัวเลขจะเป็นตัวอะไรนะ มาดูกันเลยค่ะ ว้าว โอ้โอ มีเจ้าสิงโตสองตัว ก็ต้องเป็นเลขสองหัวเป็ด ลักษณะของเลขสองจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีค่าจำนวนเท่ากับ 2 ต่อไปค่ะ ปิ้งปอง ตัวแบบนี้ ตัวสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่า เลขสองไทยเด็กๆพูดตามค่ะ เลขสองไทย เก่งมากๆค่ะ ตัวสีแดง เลขสองอาราบิก ตัวสีน้ำเงิน เลขสองไทย จำนวนเจ้าสิงโตมีทั้งหมด 2 ตัว จึงเท่ากับจำนวนเลข 2 นะคะให้เด็กๆจดจำด้วยนะคะลูก เก่งมากๆเลยไหนใครจำได้บ้างเอ่ย เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนนะคะ ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ โอเค แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ บ๊ายบาย